สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาเข้าสู่อีเวนท์ที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่าครับอีเวนต์ Blackest Night นั่นเองครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเราต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นรอนานกันไปหน่อยนะฮะแต่ก่อนที่จะมาเริ่มคลิปกันครับเราจะมาอธิบายการทำอีเวนต์นี้กันครับผมโดยอีเวนต์เนี้ยมีความยาวมากๆครับมันเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่มากๆฮะซึ่งด้วยเหตุนี้เองครับเราจะแบ่งมันออกเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนหลักกับส่วนเสริมฮะส่วนหลักคือเหมือนว่าต้องดูถึงจะรู้เรื่อง ส่วนเสริมไม่ต้องดูก็ได้ฮะแต่ถ้าดูก็จะได้ความละเอียดเพิ่มขึ้นครับผม โดยส่วนหลักนะครับจะประกอบไปด้วย Blackest Night แบบเล่มหลัก แล้วก็ Blackest Night ที่เป็นแบบของ Green Lantern Green Lantern Corps อะไรอย่างนี้ครับ แต่ส่วนเล่มเสริมก็จะเป็นเหตุการณ์เสริมขึ้นมาแบบ Green Arrow Batman อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งจะออกมาตามไทม์ไลน์ของมันแล้วจะเรียงให้ด้วยครับ จะได้ดูกันแบบรู้เรื่องนะฮะ แหมรู้นะว่าอยากดูกันแล้ว แต่เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มันทั่วถึงครับผม คือในฐานะที่เราถึง 100,000 Subscribe นะฮะเลยถือโอกาสนี้ครับ เปิดโอกาสให้ผู้ชมนั้นถามคำถามแอดมินมาได้อย่างเต็มที่เลยครับ ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปตอบให้นะครับผม อยากรู้อะไรถามมาได้ทุกเรื่องนะฮะ ชื่ออะไรอะไรยังไงถามมาได้หมด โดยเราจะเลือก 10 คำถามมาตอบนะครับ ทีนี้นะครับคงสมควรแก่เวลาที่จะเริ่มต้นอีเวนต์นี้กันแล้ว เรามาฟังอีเวนต์นี้กันเลยดีกว่าสำหรับ Blackest Night ไม่มีใครควรมีชีวิตอยู่ตลอดไปหรอก ในฐานะผู้ที่เรียกตัวเองว่า Guardian of the Universe ข้านะข้าอยู่ที่นั่น ตอนที่เราสรุปกันว่าเหตุหลักของความวุ่นวายในจักรวาลนั้นเกิดขึ้นมาจากอารมณ์ ข้าอยู่ที่นั่นตอนที่พวกเราละทิ้งอารมณ์และความรู้สึก และสาบานจะรับใช้และปกป้องชีวิตในจักรวาลนี้ ข้าอยู่ที่นั่นตอนที่พวกเราสร้างหุ่นแมนฮันเตอร์ขึ้นมา แล้วก็อยู่ที่นั่นตอนที่หุ่นเกิด error แล้วก็ทำลายชีวิตในจักรวาลไปมากมาย และข้าก็อยู่ที่นั่นในตอนที่เราค้นพบแสงแห่งความมุ่งมั่น แล้วก็สร้างมันเป็น Green Lantern Corps ขึ้นมา แต่ไม่อีกแล้ว มันมีคำทำนายโบราณใน Book of OR คำทำนายนั้นกล่าวถึงการมาถึงของ Blackest Night เหตุการณ์ที่ความมืดจะปกคลุมไปทั่วจักรวาลและทำลายแสงแห่งอารมณ์ทั้งหมด ข้ารับรู้ถึงความมืด ข้าพูดกับมัน ข้าเคารพมัน ข้าบูชามัน ข้าทำในสิ่งที่มันบอกให้ข้าทำ และในตอนนี้เองมันก็ต้องการให้ข้ามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ของมัน เหตุการณ์ที่จะถูกเขียนไว้ในหนังสือแห่งความมืด ว่าข้านั้นจะเป็นผู้ที่ให้กำเนิด Black Lantern คนแรกขึ้นมา เหตุการณ์ตัดมาที่วิลเลียมแฮนชายคนหนึ่งในโลกมนุษย์ครับผม ซึ่งไอ้วิลเลียมแฮนนี่ครับเป็นคนประหลาดมาตั้งแต่เด็กนะฮะ มีนิสัยที่แบบคลุกคลีกับศพแล้วก็หลงรักในศพหลงรักในความตาย ซึ่งตอนแรกพ่อแม่ของเขานั้นก็ไม่ได้เอะใจเรื่องพวกนี้ครับ จนวันหนึ่งฮะเขาจับหมาของตัวเองไปสตาร์ฟนั่นเองทำให้พ่อแม่เริ่มคิดแล้วไอ้ลูกกูเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าวะ พ่อแม่ของเขานั้นพาเขาไปหาโอ้โหจิตแพทย์มากมายหลายคนเลยครับ จนวันหนึ่งเขาก็รู้ได้ฮะเขาต้องแกล้งทำเป็นปกติ ซึ่งทำให้พ่อแม่เขานั้นหยุดพาเขาไปหาหมอจิตแพทย์สักที แผนการของเขานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ พ่อแม่นั้นหลงเชื่อว่าเขากลับมาเป็นปกติแล้ว แม้ว่าในบางทีเขาจะถูกมองว่าแบบเป็นสิ่งที่ประหลาดกว่าคนอื่นเป็นตัวประหลาด แต่พวกเขานั้นก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิมครับ เหตุการณ์ตัดมาที่ในอวกาศจักรวาลอันไกลโพ้นครับ อาบินเซอร์ กรีนแลนเทิร์นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ได้ยินเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคำทำนายของ Blackest Night ครับ ซึ่งนั่นทำให้เขาออกสำรวจค้นคว้าเหตุการณ์นี้ การสำรวจของเขานั้นนำพาเขาไปยังดวงดาวอิสเมาส์ซึ่งเป็นดวงดาวที่ถูกทำลายโดยแมนฮันเตอร์ในสมัยก่อนครับ ดวงดาวที่รกร้างแห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลือรอดเพียง 5 ตัวเท่านั้น ซึ่งอาบินเซอร์นั้นได้จับตัวหนึ่งในพวกมันแล้วก็พามันมาด้วยเพื่อแบบจะสอบถามเหตุการณ์เกี่ยวกับ Blackest Night คำตอบที่เขาได้นั้นนำพาเขามายังโลกมนุษย์นั่นเอง แต่ในขณะที่เดินทางมายังโลกมนุษย์ครับ สิ่งมีชีวิตที่อาบินเซอร์จับมาก็ได้ทำลายที่คุมขังและเข้าจู่โจมอาบินเซอร์ ยานเกิดความเสียหายและตกมายังโลกมนุษย์ สิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้ร่วงลงไปยังโลกมนุษย์นั่นเอง ความอันตรายจึงเกิดขึ้นครับ เพราะสิ่งมีชีวิตตัวนั้นคือแอทรอกซิตัสนั่นเอง แต่แอทรอกซิตัสนั้นไม่ได้มีจุดหมายจะทำร้ายโลกมนุษย์นะครับ เขาใช้เวทมนต์เพื่อจะหาต้นตอการเกิด Blackest Night ซึ่งด้วยพลังเวทมนต์ของเขานั้น มันได้ระบุว่าวิลเลียมแฮนแห่งโลก คือต้นตอแห่งการกำเนิดเหตุการณ์ Blackest Night ทางด้านยานของอาบินเซอร์ที่ตกมาครับ อาบินเซอร์นั้นบาดเจ็บสาหัสมากๆ เขารู้ตัวเองแน่นอนว่าเขาคงไม่รอด เขาเลยแบบหาผู้สืบทอดแหวนคนต่อไป ซึ่งแหวนนั้นมองหาคนที่มีความมุ่งมั่นและชนะความกลัวได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้ฮาวจอร์แดนของเรานั่นเองครับ ตัดกลับมาที่แอทรอกซิตัสครับผม หลังจากที่เขานั้นทราบต้นตอของเหตุการณ์ Blackest Night แล้ว เขาได้ไปสร้างอาวุธและเตรียมที่จะไปจัดการกับวิลเลียมแฮน ในขณะที่แอทรอกซิตัสนั้นเข้าไปโจมตีวิลเลียมแฮนครับ วิลเลียมแฮนเอ๋ย ตัวของเจ้านั้นภายในตัวของเจ้าคือหนทางที่จะนำทุกอย่าง เปิดประตูสู่ความมืดอันแสนมืดมิด มึงจงตายซะ ในขณะที่แอทรอกซิตัสนั้นกำลังจะลงมือสังหารวิลเลียมแฮนครับ ฮาวจอร์แดนกับซินเนสโตรก็ได้โผล่เข้ามาและปกป้องวิลเลียมแฮนจากการโจมตีของแอทรอกซิตัสนั่นเอง ในเวลาเดียวกันเองขณะที่ฮาวจอร์แดนกับซินเนสโตรนั้นกำลังต่อสู้กับแอทรอกซิตัสอยู่วิลเลียมแฮนก็เหมือนได้ยินเสียงจากความมืด บอกให้เขาหยิบอุปกรณ์นี้แล้วก็วิ่งหนีไปซะ วิลเลียมแฮนที่ทำอะไรไม่ถูกนั้น ก็เลยทำตามเสียงที่มันเรียกเขาวิลเลียมนั้นวิ่งหนีออกมา ซึ่งเมื่อหนีมาสักระยะเขาก็ดูว่าหนีพ้นจากกรีนแลนเทิร์นแล้ว ซึ่งกรีนแลนเทิร์นก็ไม่ได้ไล่ตามเขาอะไรเลยครับเขางงฮะไอเด็กคนนี้มันวิ่งทำไมวะ หลังจากนั้นนะครับวิลเลียมแฮนของเราก็ลองใช้พลังฆ่ากระรอกดูครับ โอ้โห พลังนั้นยิงออกมาเป็นหลุมขนาดใหญ่ ซึ่งวิลเลียมก็แบบมีไอเดียแปลกๆครับ ลงไปนอนในหลุมฮะ ซึ่งเขาคิดว่าการนอนในหลุมทำให้เขาใกล้ชิดกับความตายฮะ และนั่นก็เป็นความจริงครับ เสียงของความตายนั้นได้ติดต่อกับเขาแล้วฮะ วันเวลาผ่านไปโอ้โหวิลเลียมนั้นดูเหตุการณ์ที่กรีนแลนเทิร์นปกป้องโลกต่างๆผ่านทีวีเสมอ วิลเลียมก็รู้สึกว่าเนี่ยแสงเนี่ยมันจ้าเกินไปมันสว่างเกินไปสำหรับกู กูต้องการจะดับมันให้สิ้นซาก และนั่นเองทำให้เขานั้นต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ทำอะไรสักอย่าง เพื่อจะดับแสงแสงนี้ให้สิ้นซาก และในวันนั้นเองวายร้ายที่ชื่อแบล็คแฮนด์ก็ถือกำเนิดขึ้นครับ Black Hand พร้อมกับอาวุธคู่ใจได้เข้าจู่โจม Green Lantern หลายต่อหลายครั้งครับ แต่เขาก็ไม่เคยชนะ Green Lantern ได้เลย จนในวันหนึ่งแสงแห่งความมุ่งมั่นนั้นก็ต้องดับลงด้วยฝีมือของหนึ่งในพวกมันเองฮาวจอร์แดนที่ถูกควบคุมโดยพาราแลกได้ทำลาย Green Lantern จนสิ้นซาก ซึ่งในตอนนี้แสงสว่างแห่งความมุ่งมั่นได้ถูกทำลายลงไปแล้ว แต่วิลเลียมรู้ว่ายังมีแหวนเหลืออีกวงหนึ่งซึ่งเขาต้องการจะไปทำลายมัน ในเวลาต่อมาด้วยความซวยครับฮาวจอร์แดนในเวอร์ชันที่ถูกสเปกเตอร์เข้าสิงก็ได้มาจัดการกับวิลเลียมแฮนโดยการลงโทษคือการทำลายมือของวิลเลียมแฮนไปข้างหนึ่งครับ และด้วยความแบบซวยสุดๆเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับถูกเอเลี่ยนจับตัวไปอีกฮะ แต่ในความซวยนั้นก็ดูเหมือนจะมีความดีอยู่บ้างครับ เอเลี่ยนนั้นช่วยรักษามือของเขาให้กลับเป็นเหมือนเดิม และในตอนนี้วิลเลียมแฮนของเราก็ได้ยินเสียงเรียกร้องจากความตายมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นภาพนิมิตเหตุการณ์การตายของฮีโร่ต่างๆในโลก ความตายกำลังเรียกร้องหาเขา และดูเหมือนว่ามันมีจุดหมายหนึ่งที่ต้องการให้เขาไป ที่แห่งนั้นคือบ้านของเขานั่นเอง เมื่อวิลเลียมแฮนนั้นไปถึงบ้านครับ เขาก็เคาะประตูบ้านตามปกติฮะ โอ้ นายกลับมาบ้านแล้วเหรอทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆครับ เขาตอบกลับความเซอร์ไพรส์นั้นด้วยการฆ่าน้องของเขาคนแรก ตามมาด้วยพี่ชายของเขา ต่อจากนั้นก็ฆ่าแม่และศพสุดท้ายก็คือพ่อ แต่วิลเลียมนั้นยังรู้สึกว่ามันต้องมีอีก ต้องมีคนที่ตายอีก ยังมีอีกคนหนึ่งที่เขาต้องฆ่า และนั่นก็คือตัวเขาเอง และในจังหวะนั้นเองครับ เขาก็หยิบปืนขึ้นมาและเป่าสมองตัวเอง ซึ่งในขณะที่วิลเลียมแฮนได้ตายลงก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น Guardian of the Universe คนหนึ่งได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ดูเหมือนว่าเขาจะพร้อมแล้ว Guardian นั้นได้พ่นแหวนแห่งความตายออกมาจากตัวเขา และแหวนนั้นก็มุ่งไปที่วิลเลียมแฮน วิลเลียมแฮนแห่งโลกจงลุกขึ้น และในตอนนั้นเองวิลเลียมแฮนก็ได้กลับมาจากความตาย ด้วยพลังนี้ข้าจะทำลายแสงสว่างให้หมดสิ้น และนี่นะครับ Black Lantern คนแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องติดตามกันในตอนหน้าแล้วครับผม วันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมอยากได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ